ชิมครับชิม ซดน้ำดูก่อน โอเคเลยครับ มาอีกแล้วครับวันนี้กินต้มยำหมูอย่างง่าย ส่วนประกอบหลักคือเนื้อหมู ต่อมามะเขือเทศ ต่อมาข่าตะไคร้ หัวหอมกระเทียมมะกรูด ต่อมาพริก แล้วก็มะนาว ตบท้ายด้วย ผักชี ยี่หร่า เรามาดูขั้นตอนการปรุงกันเลย ตั้งหม้อน้ำร้อนเดือดแล้ว เอาเครื่อง ปรุงลงไป ข่าตะไคร้ มะกรูดกระเทียมหัวหอม ตามมาด้วยพริกแห้งครับ อันนี้ก็ ซอยเหยาะเหยาะเหยาะ ไม่ได้ตำละเอียดนะครับเพราะว่า ถ้าตำป่นละเอียดเนี่ยเวลาใส่ลงไปแล้วเนี่ย พริกมันจะ ออกมาเข้มข้นมากประเดี๋ยวมันจะเผ็ดมากเกินไปอันนี้ก็เรียกว่า พอเหยาะๆนะครับ สักครู่เดียว นี่เห็นไหมครับ จากน้ำ ใสๆก็ค่อยๆเข้มข้นด้วยสีของเครื่องปรุงแล้ว แม่ แค่นาทีเศษๆนะครับกลิ่นเครื่องปรุงหอมฉุยเลย นี่ไอฟุ้งเลยครับ ผมจะถ่ายแบบไม่ตัดนะครับ จะให้ดูว่า ใช้เวลานานสักประมาณเท่าไหร่ ตั้งแต่เริ่มต้นใส่เครื่องปรุงลงไปจนกระทั่งสุกเบ็ดเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ นาทีกว่าๆอ้าวใส่หมูลงไป นี่ หมูจากตู้ครับ <laughs> ตู้เย็นครับ ตู้เย็น นี่พอใส่เนื้อหมูลงไป น้ำที่เดือดอยู่ก็ <laughs> หยุดเดือดเลย เพราะว่า <laughs> น้ำเดือดเดือดเจอหมูเย็นเย็น อ่า ใจเย็นหน่อยนึง สักครู่ นี่อ่า แป๊บเดียว ก็จะกลับมาเดือดอีกแล้ว เห็นไหมครับ ก็ปรับไฟให้ไม่ต้องแรงมาก ให้เดือดพอประมาณ อย่างนี้แหละ แล้วก็ ตักฟองออก ทิ้งสักหน่อยนึง นะครับ ถ้าเดือดแรงมากๆก็น้ำก็จะแห้งเร็วครับ
น้ำจะขุ่นด้วยน้ำไม่ใส่ แต่ถ้าตามสูตร สูตรใครก็สูตรใครนะครับ
น้ำปลาลงไป ไม่ต้องเค็มนะ <laughs> เค็มแล้วแก้ยาก จืดแล้วแก้ง่ายนะครับ ผงชูรสนี่ผมขาดไม่ได้ครับ นี่ ไม่ตกยุค คนลาวคนอีสานก็เรียกผงนัว ผมอยู่โคราชเรียก ผงชูรส
ไม่สุกนะ
ตามมาด้วยมะเขือเทศ แต่ว่าเป็นพันธุ์ลูกเล็กๆนะ ประมาณหัวแม่มือ ผ่าสองซีกพอดี ประเภทต้ม ผมชอบ กินมะเขือเทศมากครับท่านผู้ชม หนึ่งรสชาติดี สอง กินแล้วรู้สึกว่ามันเหมือน ได้คุณค่าทางอาหารนะ ชอบ ชอบใส่ค่อนข้างเยอะๆจะดี นี่มีใส่พริกเป็นวรรคที่สองครับ <laughs> วรรคแรกใส่เข้าไปเพื่อ ปรุงให้ น้ำแกง น้ำต้ม เข้มข้น แต่ถ้าจะใส่มากทีเดียว ประเดี๋ยว น้ำแกงจะออกมาเผ็ดเกินไปก็เลยแบ่งไว้ใส่ รอบหลังอีก เป็นสองวรรคด้วยกัน <laughs> มีการเว้นวรรคด้วย
ใส่พริกสดทีหลัง
อ่าอ๋ออันหลังนี่เป็นพริกสด มีพริกแห้งกับพริกสดครับ ผสมผสานกัน สูตรไม่ตายตัวครับนี่ ตอนนี้เนื้อหมูสุกแล้วนะนี่ <laughs> ตามมาด้วย ใบผักชี แล้วก็ใบหอมครับนี่
ยี่หร่า
โปรยลงไปมียี่หร่าด้วย
ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยแล้วแต่คนชอบมะนาวจะกินก็บีบ
อ้าวมะนาวแล้วก็ใส่ลงไปตอนที่ จะยก ออกจากเตานะครับอ่า ปิดสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ผ่านไปหกนาทีแล้วครับจาก ตอนเริ่มต้น
หมูสุกง่ายนะ
หกนาทีครึ่งแล้ว อ่าตอนนี้ก็ เบาไฟได้แล้วครับ สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับนี่ยังไม่ถึงเจ็ดนาทีเลย อ้าว วันนี้อากาศเย็น ต้องกินอาหารร้อนๆ <laughs> กลิ่นหอมเตะจมูกแล้วอยู่ได้ที่ไหนล่ะครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็คือปิดไฟแล้วแหละแต่ว่า แกงก็จะระอุ ไหนครับโอ้ ไอตลบอบอวนเลย นี่มะเขือเทศยอดเยี่ยมครับ ผมชอบมากๆ เอาละ ปิด เบ็ดเสร็จแปดนาทีเศษๆครับท่านผู้ชม บีบมะนาวลงไปตอนจะชิมนะครับ ชิมครับชิม ซดน้ำดูก่อน โอเคเลยครับ